4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเค สาธุครับ โอเค มาแล้ว
อย่าลืมกดติดตามน้องกันด้วยนะคะ
Action
สวัสดีครับ
นี่เรามาทำอะไรครับ วันนี้มาเรียนกลอง EP ที่2กันนะครับ นี่เราจะมาสอนวิธีการจับไม้นะครับ นี่ไม้กลอง บอกดูเพื่อนๆ การจับไม้กลองนี่1/3ไหนจับมืออย่างนี้
1 ส่วน
1/3จับไป
2
1/3แล้วก็จับอย่างนี้ นี่ 1/3ไหนจับดู 1/3ของไม้กลองอยู่ตรงนี้ปึ๊บไหนแบ่งดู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  ตรงนี้ แล้วก็จับอย่างนี้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง
นี่อันนี้
จับเนี่ยให้เหมือนป้านี่ดูจับอย่างนี้ ไหนจับดูก่อน
จะไม่เป็น
ถูกต้องนั่นแหละ แล้วก็บุ๊บ ไม่ใช่บุ๊บจับเลยนี่ จับนี้แล้วก็นี่ นิ้วชี้ ตรงนี้นิ้วโป้งอย่างนี้จับอย่างนี้ ไหนจับดูสองข้าง ปึ้ง ลองตีดู สองข้าง ข้างนี้จับเหมือนกัน
อันนี้จะลองหน่อย
ได้ นั่นแหละ จับสองข้างจับเหมือนกัน นั่นแหละ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับไว้ตรงนั้น ถูกต้อง จับลงไป นั่นแหละ
ถึงจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ นิ้วต้องอย่างนี้ ก่อน นิ้วอย่างนี้ จับลงไปตีไป ตีลงไป นั่นแหละ ตีลงไป ตี
จนหัวเลย
จับสองข้างให้เหมือนกัน จับก่อน ต้อง เลื่อนประมาณนี้ก็ได้ นี่ประมาณนี้
ประมาณนี้
นะ ทีนี้ในหนึ่งห้องจะมี4จังหวะนะ
เฮ้ย
4จังหวะ1 2 3 4
เฮ้ยห้าคนจริง
ไม่มี5มีแค่4เอาไว้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน นั่งเดี๋ยวมานับกันฝึกนับห้องเร็วเดี๋ยวฝึกนับจังหวะ
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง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 
1 2 3 4ตบมือ
ห้า
1 2 3 4 1ไม่ถึง 5มีแค่4 นี่มีแค่
ห้า หก แปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดี เอาใหม่ 1 2 3 4 1
ห้า หกเจ็ด
เอาแค่4เราเล่นแค่4 1 2 3 4 1 2 3 4
ห้า หนึ่งสองสามสี่เหรอ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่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 
ถูกต้อง ไหนดู
ห้าไม่มีเหรอและหกก็ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
และเจ็ดก็ไม่มี
ไม่มี
และแปดก็ไม่มี
ไหนมานั่งก่อน
และเก้าก็ไม่มี
ใช่
10ก็ไม่มี
นั่ง
11ก็ไม่มี12ก็ไม่มี13ก็ไม่มี14ก็ไม่มี15ก็ไม่มี16ก็ไม่มี17ก็ไม่มี18ก็ไม่มี
นี่นะดูอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
18 19ก็ไม่มี
อันนี้อยู่ตรงไหน
ประตู
hi-hat นี่ไง hi-hat นี่นะเราจะวางไว้ตรงนี้นะ
ให้แฮ
ในหนึ่งห้องมี4จังหวะนะ
ให้แฮ
มี hi-hat กี่ตัวมี
สี่ครั้ง
hi-hat กี่ตัวนับดู
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
โอเคเรานั่งตี hi-hat นั่งตี นั่ง
เดี๋ยว
ใช่
หนึ่งสองสาม
1 2 3
สี่หนึ่งสองสามสี่
โอเคจับไม่ก้อนไงจับให้มันถูกๆก่อน
ให้แบบนี้
แล้วนี้เรียกว่าอะไรส่วนนี้เรียกว่าอะไร
ให้แฮ
นี่เรียกว่าอะไร
ให้แฮ
มาดูดีๆอันนี้คืออะไร snare นี่เนี่ยดูดิ
จะแม่ไม่จะแม่
snare hi-hat
จะแม่ไม่จะแม่
เอาแล้วจะยากขึ้นแล้วนะ
อะไร เฮ้ย
อ๋อ
อ้าว
ให้ตียังไงไหนตีสิ
อันนี้คือจะแน่เหรอ
นี่คือ hi-hat
ให้แฮ
ใช่
อันนี้คือจะแน่
ใช่ไปนั่ง
อันนี้คือไฮแฮอันนี้คือจะแน่
ใช่ไปนั่งก่อน
อันนี้คือไฮแฮอันนี้คือจะแน่เหรอ
ใช่
จะแน่
1
ให้หอบ
2
ให้หอบบอก
3 4ดู1ตีอะไร
หนึ่ง
1ตีตรงไหน
ให้ ตีตรงนี้
2
ตีตรงนี้
3อ่ะ
ไปตรงนี้
4
ตรงนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวป้านับให้นะ
5ตรงนี้6
ไม่มีมีแค่4ดูดีๆอย่าเล่นอย่าให้เด็กเล่น อ่ะ1 2พร้อมไป1 2 3 4อ้าว2ตีตรงไหน
2ตีตรงนี้
2ตีสแนร์1 2 3 4
1
เอาดู1
2
2 3 4โอเค
5
ไม่มี5มีแค่4พร้อม1 2จับไม้ดีๆจับไม้ไม่ถูกเดี๋ยวโดนจับจี้นะ เดี๋ยวจับไม้ให้ถูก อย่าออกมา <laughs> ออกไม่ได้เลยไม่งั้นไม่ได้กินนมเลยจะกินนมไหม1 2พร้อมไป1 2แหมไม่ตั้งใจเลยต้องโดนโดน1 2พร้อมไป1ไม่เตรียมตัวอีกโดน
1 2 3 4
1 2พร้อมไป1 2
1 2
3 4
3 4
1 2
1 2
3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอเค อีกรอบนึงได้ไหม ไม่1 2พร้อมไป1 2 3 4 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 1 2 3 4เย้โอเค
สั่งเลย
สั่งอะไรตัวสั่งสั่งก็ดีใจ
สั่งเลยว่าดีใจ
ดีใจเดี๋ยววันนี้เราเรียนกันแค่นี้นะครับ บ๊ายบายเพื่อนๆเดี๋ยว
บา
นู่นนะบ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
จับไม้กองให้ดู จับไม้กองจับไม้กองจับไม้กอง ให้นี่จับสองข้างจับสองข้าง นี่บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้
อย่าลืมกดติดตามน้องกันด้วยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง สอง